สวัสดีค่ะ มิ้วชาแนลนะคะ วันนี้ไปเป็นเด็กวัดนะคะ
จะถึงแยกเข้าทางไปวัดแล้วนะคะ วัดสงฆ์ป่าขยองนะคะ ติดติดก่อนกลัวรถมานะคะ ตรงนี้มันเป็นโค้ง อันนี้ก็คือทางเข้าวัดนะคะ ว้าว ทางไปวัดนะคะ วัดสงฆ์ป่าขยองนะคะ แอดก็ เป็นเด็กวัดเกือบทุกวันค่ะ <laughs> เป็นเด็กวัดเกือบทุกวันนะคะ โอ้โหเส้นทาง สงสัยจะเป็นเส้นทางสวรรค์ค่ะ <laughs> จะมากับลูกสาว ก็มากับลูกสาวทุกวันเลยค่ะ ย่ามหลวงตาอยู่ข้างหน้านะคะ และอีกอันหนึ่งก็สะพาย เอ๊ะถ่ายข้างทางให้ เอฟ ซี หน่อยสิมีอะไร กมลวัน ข้างทาง ข้างทางคือข้างๆป่าไงหันไปทางป่าไงข้างๆก็เป็นป่านะคะ ฝั่งนี้ด้วย อ่าฝั่งนี้ด้วย เออ ข้างๆก็เป็นป่านะคะ ทางไปวัดนะคะนี่อ่า สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หรือยัง
สวัสดีค่ะ
ซีอยากเห็นหน้ามิ้วไหม สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เห็นหน้ากันนะคะ เมื่อกี้เปลี่ยนกล้องนะคะ แอดก็ไปที่วัดนะคะ ไปเป็นเด็กวัด ก็เป็นเด็กวัดเกือบทุกวันค่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ที่เข้ามาดูมาชมนะคะ คนข้างหน้าก็คือลูกสาวนะคะ สาว เป็นเด็กวัดด้วยกัน อ่ากมลวันสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
กมลวันไปไหนคะ
ไปวัด
กมลวันไปวัด บอก เอฟ ซี สิกมลวันไปวัดค่ะ
กมลวันไปวัดค่ะ
กมลวันชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงกมลวรรณศิลากลาง
ชื่อเล่นค่ะ
น้องไม่รู้
อ้าวชื่อเล่นตัวเองไม่รู้จักอีกนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
ชื่อมิ้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิ้วนะคะ โอ้ ต่อไปให้ดูทางนะคะท่านผู้ชม ว่าใกล้จะถึงถือดีๆนะลูกนะ นะคะทางไปวัดนะคะ ไปวัด ป่าพยองสามัคคีธรรม โอ้ไปวัดถ่าย ถ่ายข้างทางให้ดูหน่อยซิรู้จักข้างทางไหม
รู้
ดูข้างทางฝั่งนี้โอเค ฝั่งนี้ก็เป็นสวนมันของชาวบ้านนะคะ
จะไปฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เป็นป่าค่ะ
จะถึงวัดแล้ว
โอ้จะถึงวัดแล้วบอกสิ บอกท่านผู้ชมสิตอนนี้จะถึงวัดแล้วค่ะบอกสิ
ตอนนี้จะถึงวัดแล้วค่ะ
เห็นไหมคะถามสิ
เห็นไหมคะ
ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะถึงวัดแล้วค่ะ กระท่อมสองกระท่อมนี้ก็เป็นกระท่อมของหลวงหลวงปู่สวงแล้วก็กระท่อมของหลวงปู่ใหญ่นะคะท่านผู้ชม ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้ว
แล้วก็ตรงนั้นก็มีแม่ธรณี
ตอนนี้ก็ศาลานะคะนี่คือบริเวณวัดนะคะ
ไม่มี ไม่มีใครเลย
โอเค
ไม่มีใคร
อย่าจับนะ อย่าจับแฮนด์รถนะ
แม่จ๋ามันไม่มีใครเลย
หลวงตายังไม่มา อืมคือบริเวณวัดนะคะท่านผู้ชม จะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ ย่ามกับข้าว พระนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ กับข้าวบิณฑบาตของหลวงตาวันนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะมาแกะใส่ถ้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ
เห็นน้องไหม
เห็น โอเค อ่า อันนี้ มิ้วกำลังแกะกับข้าว นะคะบอกสิ
นี่มีการแกะกับข้าว นะคะ
อืม แกะข้าวให้หลวงตา
กินนะกินนะ
ได้ไหม ได้ไหมคะ เอายางให้แม่ จานมาใส่แม่
ผมแม่มีแต่ดอกไม้
เป็นไรละ นี่ก็แกะเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ ทาง พระอาจารย์ก็ ปูกระเบื้องแล้วนะคะท่านผู้ชม กระเบื้องที่ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วม ทำบุญถวายกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ ปูกระเบื้องแล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จนะคะท่านผู้ชม แอดก็มาเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่ก็ได้ ลงให้กับผู้ ใจบุญที่ร่วมกัน ซื้อถวายได้เห็นด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่กระเบื้องนะคะ ทางพระอาจารย์ก็ทำกันเองนะคะท่านผู้ชมตอนแรกว่าจะรอช่างช่างไม่มา พระก็เลยจัดการเองเลยนะคะท่านผู้ชมปูเองอะไรเองเลยนะคะ ช่างไม่ว่างนะคะ ดูนะคะตรงนี้ก็หลวงปู่ใหญ่นะคะท่านผู้ชม ทางวัดก็กำลัง สร้างเดี๋ยวแอดจะถ่ายบริเวณให้ดูนะคะ ข้างๆตรงนี้ก็เป็นสวนมันของชาวบ้านนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ศาลา ส่วนอันนี้คือศาลาเก่านะคะท่านผู้ชมศาลาเก่านั้นศาลาใหม่นะคะ ทางนี้ก็เป็นหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียง อยากมาไหว้หลวงปู่สวงก็มาได้ที่นี่นะคะท่านผู้ชม มาขอพรขอโชคก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะกราบหลวงปู่หน่อยนะคะยังไม่ได้กราบเลยมาถึง ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้ว กลับบ้านแล้วตอนนี้ ตอนนี้มิ้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ บอกสิ ทางยังยาวไกล
หลวงตาก็ไม่ทำทางสั้นๆมั่ง
โอ้ มีด้วยแต่ทางสั้นๆอ่า
ไม่
อันนี้มิ้วกลับบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม มิ้วก็เป็นเด็กวัดก็กินข้าววัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับบ้านค่ะ น้องมิ้วบอกสิ บอก เอฟ ซี สิ น้องมิ้วกลับบ้านแล้วค่ะ
น้องมิวกลับบ้านแล้วค่ะ
ข้าวเสร็จหรือยังคะ
กินเสร็จแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ กินข้าวที่วัด
อร่อยค่ะ
โอ้ย อร่อยค่ะ เพราะๆสิ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เมื่อกี้น้องมิ้วกินข้าวกับอะไรคะ
ไข่เจียว
อะไรอีกคะ
และก็ไก่ค่ะ
ไก่อะไร ไก่ทอด
ไก่ทอด
นี่นะคะ ก็คือทางที่เรามากันเมื่อกี้นะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะคะ เพราะว่า ก็ก่อนกลับก็กินข้าววัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มแล้วกลับไปถึงบ้านก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าอิ่มแล้ว ก็ได้อานิสงส์จาก เอ่อ ไม่ ไม่เอียงอย่างนั้น ไม่เอียงงั้นหรอกค่ะ เพราะว่ารูปภาพมันจะมาเอง ได้กินข้าววัดเกือบทุกวันเลย ช่วงนี้ ถ่าย เออ ให้เห็นทางไกลๆอย่างเงี้ย เออ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ โอ้ โอ้ ทาง อันนี้ก็ถ่ายทางให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะว่า โอ้ ถ่ายอะไรเนาะ ถ่ายทางให้ดู ฝั่งนี้อะไร ฝั่งนี้อะไร ถ่ายให้ดูหน่อยสิ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนยางของชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆวัดนะคะ ท่านผู้ชม ฝั่งนี้เป็นอะไรคะ ฝั่งนี้
เป็นป่าค่ะ
โอ้ ฝั่งนี้เป็นป่า ไหนถ่ายให้ท่านผู้ชมดูซิ เป็นป่า โอ้ ป่าตรงนี้ใช่ไหมที่มาเก็บเห็ดใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ป่าตรงนี้ก็มีค่ะ โอ้ ป่าตรงนี้ก็มีเห็ด หน้าเห็ดป่าตรงนี้ก็เห็ดก็จะขึ้นเยอะนะคะ ท่านผู้ชม อ้าว เห็ดก็จะขึ้นเยอะ ถ่ายต้นไม้ใหญ่ให้ดูหน่อยสิ มีรูอะไรอยู่ อ๋อ รูอะไรคะบอก
จอดก่อน
อ้าว
เรามองไม่เห็น
ใกล้แล้วนะ มันใกล้เกินไป สวัสดีค่ะ ยา
สวัสดีค่ะ
กำลังกลับค่ะ
กำลังกลับค่ะ
กำลังกลับนะคะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังกลับจากวัดนะคะ คนที่อยู่ข้างหน้าหน้าจอเลยก็คือลูกสาวนะคะ ท่านผู้ชม ลูกสาวน้องมิ้วนะคะ น้องมิ้วค่ะ ไหนบอกสิน้องมิ้วค่ะ
น้องมิวค่ะ
มิ้วนะคะ น้องมิ้วก็เป็นคนถ่ายให้ แม่นะคะ ถ่ายให้แอดนะคะ แอดก็ ขับมอไซค์นะคะ เราสองคนแม่ลูกก็มาเป็นเด็กวัดเกือบทุกวัน ทางขรุขระหน่อยทางขรุขระ ตรงนี้ทางขรุขระหน่อยนะคะ เออ อืม
เห็นแต่ป่าทางนี้อ่ะ
เห็นป่าตรงไหนคะ
อืมยัง
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ